ทักทายทุกท่านนะครับ ซินแสหมิงนะครับได้ ลงคลิปไว้เมื่อวานนี้พูดถึงชาวลัคนาราศีเมษกับดาวมฤตยูดาวราหูอะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายเลย นะครับหลายท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษชะตาชีวิต เอ่อยังไม่ค่อย happy ขึ้นแต่อีกหลายๆท่านเขา happy แล้วก็ดีขึ้นอย่างมาก นะครับส่วนคอมเมนต์อันนี้นี่น่าสนใจมากนะครับจากคุณ เอฟ ซี นะครับเขาบอกว่าเราหนักตอนปีหกสองโดนโกงหมดตัวมีหนี้สินเป็นล้านเพิ่งมาปลดหนี้เมื่อสองปีที่แล้วและตอนนี้ดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะโอ้ยน่าสนใจมากอธิบายให้ฟังอย่างนี้เลย ไอ้ช่วงปีหกสอง หกสามที่คุณโดนโกงเนี่ยตอนนั้นน่ะดาวราหูมันโยกหน้าลัคนาราศีเมษแล้วราหูแม่งก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ นะครับนั่นน่ะอืม นั่นแหละสตังค์หมดนั่นแหละ เออนะครับช่วงนั้นน่ะแทบจะแทะฝาบ้านน่ะจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดพื้นฐานดวงใครมีดาวไม่ดีตั้งรับอยู่แล้วราหูไปทับแล้วไปโยกหน้าเนี่ย นั่นแหละนะครับมันทำให้เราเองแบบว่า เสียหายเพราะความไว้ใจในเรื่องการเงินนั่นแหละ นะ แต่นะช่วงเนี้ยดาวมันก็เปลี่ยนแปลงจากนู้นไปเยอะผมถึงบอกไงว่าชาวลัคนาราศีเมษถ้าคุณเป็นชาวลัคนาราศีเมษแท้ๆคุณคำนวณแล้วว่าคุณลัคนาราศีเมษนะยังไงดวงมันก็ดีขึ้นกว่าช่วงนั้นแน่นอน นะเออเพราะว่าดาวมันชัดเจนเหลือเกิน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าช่วงปีเอ่อหก หก หก เจ็ดเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะค่อยๆกลับขยับมาเริ่มเริ่มที่จะตั้งหลักได้ นะฮะฉะนั้นใครที่บอกว่าทำไมกูเมษทำไมกูยังไม่ดีคุณไปเช็คดวงคุณให้ดีไปว่าคุณลัคนาราศีเมษจริงหรือเปล่า นะครับหรือถ้าเกิดอย่างนั้นเลยก็แสดงว่าดวงคุณน่ะมีดาวที่มันเออเป็นคู่ศัตรูกับไอ้ดาวที่มันมาทับอยู่อ่ะนะมันทำให้ ก็เลยทำให้ มันติดขัดในในหลายๆเรื่องนะครับลองไปเช็คดูแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีเมษ นะครับเอ่อจากที่ผมได้พยากรณ์ไปหรือจากคุณลูกค้าที่มาดูโง่เฮงแล้วก็ปรึกษาเกี่ยวเรื่องเอ่อชะตาชีวิตกับผมเนี่ยลัคนาราศีเมษหลายๆคนเนี่ยขยับดีขึ้นอย่างมากเลย นะเพราะว่าดาวมันมีความโดดเด่นขึ้น นะครับดาวมีความโดดเด่นขึ้น อย่างเดียวที่ผมจะบอกเลยชาวลัคนาราศีเมษนะอันนี้ขอย้ำเลยนะครับ ราหูไปอยู่ในเรือนวินาศช่วงนี้อย่าไปทำอะไรที่มันเทาๆหรือว่าหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายนะอย่าไปทำเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดนะครับ นะได้ไม่คุ้มเสียเดี๋ยวปัญหาจุกจิกยุ่งยากไปหาเลยนะฮะ นะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขโชคดีนะครับนี่ซินแสหมิงกำลังเอ่อวันนี้มีนัดนัดหมายนะครับอัดดวงชะตาของปีสองห้าหกแปดปีหน้า นะเออนะครับผมจะต้อง นะครับพยากรณ์ไว้ให้ก่อนใคร นะครับนะยังไงก็ติดตามกันในทุกช่องทางนะครับทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงแล้วก็ นะครับเออคลิปคำพยากรณ์เยอะแยะมากมายก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไปรวมไว้อยู่ที่นะครับบ้านสีแดงนะครับชื่อซินแสหมิงนะแอปสีแดงอ่ะนะคงไม่ต้องบอกแล้วนะว่าแอปอะไรเออ สุกี้ตีน้อยมั้งสีแดงๆเหมือนกันหรือ เค เอฟ ซี วะ <laughs> เออนะนะฮะบ้านสีแดงนะเข้าไปฟังได้เลยฟังกันให้จุใจเลยนะครับขอให้โชคดีนะสวัสดีครับ